ตอนนี้เริ่มการแข่งขันครับ ท่านณัฐวุฒินานม่วนเป่านกหวีดครับ ชัยนาทฮอร์นบิลครับจะบุกจาก ขวาไปซ้ายครับ เป็นนครศรียูไนเต็ดครับตัดบอลได้ครับมาที่อดิศักดิ์ครับมาที่สุขพร ตอนนี้คือฟิลกับดีกรีจะกัปตันทีมชาติสปป.ลาวครับ บอลมาที่นพ กลับมาที่เกมครับมันมาที่ จิตรากรครับไปที่สุขพรครับธันนิน ธันนินครับยึกยักยึกจักไปข้างหน้าครับ มาได้แล้วอ่าสุขพรตัดได้ครับแล้วก็เซตกันใหม่เลยครับมาที่นพพลครับ นพพลไปที่สุขพรออกด้านซ้ายครับไปที่อดิศักดิ์ครับเจ้าแม็กเล่นแล้วครับ สุขพรมาที่อิสริยะครับ ถ่ายกลับไปซ้ายใหม่ที่อดิศักดิ์ครับ อดิศักดิ์มาที่สุขพรตอนนี้บอลส่วนใหญ่อยู่ที่สุขพรนะฮะ เนี่ยเป็นมิดฟิลด์ลงมาเชื่อมเกม บัวฮานครับธนายุทธแม่เสียบอลครับมาแล้วครับวาลโดหลุดมาทางด้านขวาริยะ
กลับมาที่อิส
ที่สุขพรแต่ก็ไปที่ประกิตดีพร้อม ย้อนกลับหลังมาอิสริยะครับ มาที่สุขพรครับ สุขพรมาที่นพพลมงกลับไปอีกครั้งครับ รัฐกรมงสู้กลางอากาศมาที่สุขพรครับเนี่ยนี่ตอนนี้แกน่าจะโดนบอลเกินสามสิบครั้งแล้ว สุขพรครับ ให้มาที่อดิศักดิ์ครับ มาที่อนิรุทธครับ ผู้รักษาประตูเมื่อกี้ได้โดนเทสไปแล้วครับแต่ว่าดีว่าลูกมันข้ามคานออกไป ที่อดิศักดิ์ครับ วันนี้ทางนครศรีเราก็ พักเซนเตอร์โอ้โหลูกนี้ฟาวครับ โอ้โดนเหลืองเร็วเลยฮะ แล้วก็แกเจ็บไปด้วยครับ น่าจะเป็นบูรหานนะลูกนี้ บูซินครับ ณัฐวุฒิครับเรียกแค่สนามลงมาแล้วตรงนี้อดิศักดิ์ครับส่งมาให้สุขพรครับ แล้วก็โดนเข้าจากด้านหลังครับ ใช้เป็นนพพลยืนคู่กับอดิศักดิ์ครับแล้วก็เปลี่ยนแผนมาเป็น สี่สามสาม ฮะ มาครับกับปากิจครับได้บอลแทงไปแล้วครั้งแรกครับก็จะเป็น
เตะมุม
สุขพรครับ ด้านลูกนี้ครับเท้าขวามันเคิร์ฟเข้าหาประตูครับสุขพรคงได้บอลแล้วก็เป็นประตูไปเลยอ่ะ ไม่นาทีที่สิบสี่ครับนะเป็นนพพลเกิดแก้วครับ โอ้โห ดูครับสุขพรเปิดไปครับแล้วนพพลครับแกเช็ด นิ่มๆนะเช็ดเปลี่ยนทางนิดเดียวครับ แล้วบอลไปโดนธนงศักดิ์แล้วก็กระเด้งเข้า ประตูตัวเองไปเลยฮะ แล้วก็ได้รับคำมั่นสัญญาจากบอสปิดไปว่าทีมนี้แฟนคลับสนุก แน่นอนฮะ เอาตามมา ชัยนาทครับ วาลโดครับไปเรียบร้อยแล้วแล้วสวัสดี เอฟ ซี จากสปลาวด้วยนะครับตรงนี้น่าจะมา เอฟ ซี สุขพรโดยตรงโดยตรงนะฮะ น่าจะมีการเปลี่ยนตัวครับหมายเลขยี่สิบสองนินทุ่มมาครับมาข้างหน้าเป็นโชตะครับ เดี๋ยวติดสุขพรครับแม่วันนี้แกรับกินหมดแดนกลางฮะ นี่ที่อดิศักดิ์ครับ มาที่สุขพร บุรหานครับ ล็อกกลับมาแล้วบอลเท้าซ้ายเต็มมาต้องติดวันติดสุขพรแล้วบอลมาวอลโดครับสุขพรออกมาด้านขวาครับรัฐกรครับศิวรุษ ศิวรุษกลับมากลางสนามให้สุขพร แล้วก็ออกมาทางด้านธนินธนินมา มานี่ครับธนิน ณัฐพงศ์ครับ แหมติดวาลโดครับวาลโดแย่งบอลมาแล้ววาลโดครับหลุดไปแล้วครับ วาลโดเรียบร้อยครับนาทีที่สี่สิบเจ็ดครับ นครศรียูไนเต็ดครับออกนำเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ โอ้ลูกนี้ต้องชมวาลโดเลยฮะแกไปขุดมาได้เลยครับ น่าจะแย่งจากสิบเอ็ด
ครับ
ไปเลยครับ รัฐกรได้ครับแล้วก็เป็นสุขพรครับ สุขพรได้บอลมาที่ศิวรุษ ศิวรุษ ไม่ไปครับมองด้านหลังฮะอิสริยะจะเติมไปแล้วสุขพรเทิร์นกลับหลังเลยฮะ กลับไปที่อนิรุธเลยฮะ เซตกันใหม่ครับ ไปติดครับสุขพรงัดกันแล้วก็ผู้ตัดสินบอกสุขพรฟาวครับ นี่เป็นสุขพรฟาวครับ ได้ฟาวโชตะครับ เขาด้านหลังฮะ ผู้ตัดสินบอกว่านั่นเขาด้านหลังใหม่ครับของชาวออสเตรเลีย หมดมาข้างหน้าสุขพรแกว่าเปลี่ยงเดียวกลับไปเลยฮะที่ศรีวรุษ กลับมาที่อดิศักดิ์ครับ ใหม่ครับสุขพรอ้าวได้วันโดครับ ลงมาอมรเทพ มาที่สุขพร โดนเพนแล้วฮะ อันนี้อดิศักดิ์ลงไปใหม่ครับแหวกนะไม่ผ่านครับรัตกร รัตกรเทิร์นกลับมาให้ศิวรุษ ไม่ไม่ถึงเหมือนกันสุขพรโอ้ยสุขพรแกเล็กกว่าเยอะเลยครับ แต่แกได้บังจนได้บอลนะ ใช้ความเก่าครับวันนี้ดีกรีกัปตันสปลาวฮะ พัดครับ สุขพร อมรเทพโชตะ ปั๊มบอลกัน หัวลุดปั๊มกลับมา ติดสุขพรมาที่อมรเทพมาได้บอลเลยครับเจอฟิตรีครับ ฟิตรีครับ มาครับปฏิพันธ์มาที่สุขพรครับโอ้โหสุขพรโดนนะ ปฏิพันธ์ชัยฮะ โอ้โหกองเชียร์นี่ร้องเอาใบเหลืองเลยนะปฏิพันธ์ชัยแกมีเหลืองติดอยู่แล้วนะ ตรงนี้สุขพรครับเนี่ย เก่าอะลูกนี้ได้บอล เอ่อได้บอลปั๊บแกเอาส่วนหนาบังเรียบร้อย ปฏิภาณชัยแกก็ยูยี่สิบเอ็ดเหมือนกัน หรือว่าลูกนี้ก็ พี่สอนบอลน้องเนี่ยวาลินทร์ตัดเข้ามาเองเลยฮะ โอ้ยสุขพรแก โอ้ แต่ไม่ได้ครับฟิตีเล่นเร็วเลยฮะ แล้วก็นพพลครับได้บอล มาดีวิชิตชัยไปข้างหน้าครับติดเดียวในสุขพร หมาอัตตา สกัดออกมาสุขพรครับได้อีกแล้วครับ นี่วันนี้สองคนครับทั้งวาลโดทั้งสุขพรครับ แม่แดนกลางแข็งปักเลยครับตรงนี้ของวาลินทร์ จางยอมวาลินทร์ โยกกลับมาโอ้ติดสุขพรครับวันนี้ ซ้ายครับติดเดียวในสุขพร หมาอัตตาฟิตตีทอยออกมานั่นวาลินทร์ครับพัชติดอยู่ครับโชตายก อัตตาได้มงครับแต่ว่าลูกนี้ อาดิศักดิ์โอ้แล้วผู้ตัดสินณัฐวุฒินาม่วงครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ